คุณผู้ชมในงาน WWDC 2024 นะคะ Worldwide Developer Conference เป็นงานที่ Apple Spotlight ไปที่นักพัฒนาหน้าใหม่ เราจะมาพูดคุยกับนักพัฒนาคนไทยที่ได้รับรางวัลคัดเลือกเป็น 1 ใน 50 นักพัฒนารุ่นใหม่จากทั่วโลก ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกของพวกเขาอีกด้วยนะคะ Swift Code Student Challenge 2024 เป็นใครกันบ้างคะ
หนูเนี่ยเริ่มต้นทำแอปพลิเคชันด้วย iPad เพียงแค่เครื่องเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนีน่าพัชรดาเทวดิเทพนะคะ จากโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ รอบนี้ก็เป็นรอบที่ 2 ของหนูแล้วค่ะ ปีนี้ก็ตื่นเต้นเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่ามี Distinguished Winner ด้วย และนอกจากที่เราจะได้ AirPods Max แล้วเนี่ย เราก็ยังได้โอกาสที่จะมา visit ที่ Apple Park เข้าฟัง Keynote ในงาน WWDC ไปเข้าร่วม Lab Session ด้วยค่ะ ก็คือคุยตัวต่อตัวกับ Engineer ของ Apple ค่ะเขามีมุมมองที่มองแอปของเราเนี่ยต่างไปจากเราเยอะมากเลย ไม่เคยเจอคนที่พัฒนาแอป Swift ด้วยกันเนี่ยเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย แน่นอนว่าต้องมีเหตุผลสักอย่างที่กรรมการเลือกทุกคนมาที่นี่ เราได้เจอคนเก่งเยอะมากๆ ได้เจอ engineer เยอะ ได้อัปเดตข่าวสารต่างๆของ Apple ด้วย เป็นประสบการณ์ดีค่ะ ตัวแอป Playground ของ Apple เนี่ยมันมีประสิทธิภาพจริง ๆ นะ สามารถที่จะใช้แค่ iPad อย่างเดียวแล้วก็ทำงานได้ เราใช้เวลาเดือนแรกไปกับการวางแผนค่ะ ใช้เวลาอีก 1 เดือนที่เหลือเนี่ยการทำกราฟิกเพลงแล้วก็ coding ค่ะ แอปพลิเคชันของหนูเนี่ยมัน impact การปลูกฝังความรู้ให้กับเด็กเล็กๆอะค่ะ เป็นเนื้อหาที่เราเรียนเหมือนกันทั่วโลก เกี่ยวกับพัฒนาการของมนุษย์ วิวัฒนาการของมนุษย์ หนูคิดว่ากรรมการเขาน่าจะมองเห็น passion ที่หนูใส่ลงไปในงานด้วย ยังมีตัวงาน art แล้วก็ sound ที่ทำเองทั้งหมดค่ะ ตอบเกณฑ์ทุกข้อที่เขาได้ตั้งไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็น creativity แล้วก็การใช้เทคโนโลยีด้วยค่ะ นี่แอปพลิเคชันของหนูนะคะ มีทั้งหมดอยู่ 2 แอปด้วยกันก็คือแอปแรกเนี่ยเป็นแอปสอนแปรงฟันค่ะสำหรับเด็กเนาะแล้วก็แอปที่ 2 ก็เป็นแอปที่สอนเกี่ยวกับวิวัฒนาการของมนุษย์แต่ยังไม่ได้ launch ลงใน App Store เนี่ยว่า launch ในเร็วๆนี้เช่นกันค่ะ เตรียมติดตามค่ะ ดีค่ะ
ต้องบอกทุกคนว่าเมื่อเครื่องมือพร้อมสรรพนะคะ สิ่งสำคัญก็คือไอเดียและความทุ่มเทค่ะ น้องนินาเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าใช้ iPad แค่เครื่องเดียวสามารถ coding แล้วก็ทำแอปพลิเคชันดีๆ ขึ้นมาตัวหนึ่งจนชนะการประกวดในครั้งนี้ได้
สวัสดีครับ ผมภูมิอภิภูมิชื่นชมพูนะครับจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับแรกเลยนะครับแอปของผมเนี่ยสร้างมาสำหรับทุกๆคนจริงๆนะครับคนที่สุขภาพดีๆอย่างเรานะครับก็สามารถทำใช้แอปของเราได้ให้ฟิตเหมือนเดิมที่ยังป่วยนะครับอยู่ในการกายภาพบำบัดครับก็สามารถใช้แอปเนี้ยในการ regain state หรือว่าในการที่ทำให้เราเนี่ยกลับมาแข็งแรงได้เหมือนเดิมครับแล้วก็ตัวแอปเนี่ยใช้เทคโนโลยีมากมายนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ML อย่างเช่น Vision ในการตรวจจับท่าออกกำลังกายนะครับว่าเราเนี่ยพยายามหลอกเขาหรือเปล่าเขาก็สามารถรู้ได้นะครับแล้วก็สามารถคำนวณแคลอรี่แล้วก็เอามาทำเป็นกราฟให้เราดูสรุปได้ด้วยครับ ที่ผมประทับใจมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือการเปิดตัว Apple Intelligence นะครับผมเชื่อว่าหูมันเป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับสำหรับทั้งตัว coder แล้วก็สำหรับคนที่ใช้งานทั่วไปด้วย Apple Engineer ทุกคนเนี่ยก็ให้ insight ผมมามากมายนะครับว่าเราเนี่ยสามารถเอาเทคโนโลยีของตัวเนี้ยครับไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไรบ้างด้วยครับผมก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลย โดยเฉพาะที่เขาบอกว่าสามารถเขียนโค้ดใน Xcode ได้เพียงแค่พิมพ์ prompt เข้าไป และเขาก็บอกว่าจะได้รับการอัปเดตล่าสุดจาก Apple เสมอ ซึ่งมันถือว่าเป็นเทคโนโลยีอะไรที่ช่วยทำให้ productivity ของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมากๆเลยครับนี่ก็เป็นปีที่ 3 ของผมนะครับจริงๆเขาให้ได้แค่ 4 รอบนะครับ4 ปีก็รอบหน้าก็จะเป็นปีสุดท้ายแล้วครับคิดว่าปีหน้าก็ได้อีก ปีหน้าก็ได้อีก เทคโนโลยีที่ผมสร้างเนี่ยผมไม่ได้สร้างมาเพื่อเฉพาะรางวัลด้วย แต่ผมสร้างไว้แก้ปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตของตัวเอง ชีวิตของคนในครอบครัวหรือว่าชีวิตเพื่อนๆหรือชีวิตของคนทั่วไปนี่แหละครับดังนั้นผมเชื่อว่าแอปผมมันมีประโยชน์เนี่ยมันก็ย่อมได้รับการคัดเลือก แล้วพอเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับหรือว่าตั้งใจ put effort กับมันให้หัวใจกับมัน แล้วก็ลงมือทำนะครับยังไงกรรมการก็จะเห็นค่าในที่สุดแล้วเราก็จะไม่ได้มาเป็นผู้ชนะเลิศอยู่แล้วครับก็ถือว่าประเทศเราเนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับถือว่าคนไทยเราเนี่ยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลย แอปของผมตัวล่าสุดนะครับก็ชื่อ Fit Journey นะครับ FITJOURNEY นะครับไปลองเล่นได้ครับ แล้วก็ลองกระโดดตบให้ได้สัก 50 ทีก็ได้ครับ เมื่อกี้ผมโดดได้ไม่ถึง 10 ทีผมก็เหนื่อยแล้วครับ
Apple ได้พูดถึงเรื่องของ AI ที่ไม่ได้เป็นแค่ AI สำหรับผู้ใช้เท่านั้นจะเป็นเครื่องมือสำหรับนักพัฒนาหน้าใหม่ๆอีกด้วยนะคะ อันนี้ซีเชื่อว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ หลายๆ คนด้วยที่คิดจะ coding คิดจะส่งผลงานเข้าประกวด ไม่ต้องกลัวพ่ายแพ้ กลัวว่าไม่ได้ส่งจะดีกว่านะคะ